สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวศิราพร คำนัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ห้อง 1
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนันทิชา แก้วพวง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ห้อง 1
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิดีโอเรื่องกลุ่มดาวค่ะ เชิญชมกันเลยค่ะ
ประวัติกลุ่มดาว ในยุคกรีกโบราณ นอกจากกลุ่มดาวจากราศี 12 กลุ่ม ทอเลมีได้แสดงรายการกลุ่มดาวอีก 36 กลุ่ม รายชื่อกลุ่มดาวในปัจจุบัน ส่วนหนึ่งตกทอดมาจากกรีกโบราณ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ เป็นกลุ่มดาวที่เติมลงในช่องว่างระหว่างกลุ่มดาวของทอเลมี กลุ่มดาว 12 กลุ่มในซีกฟ้าใต้ ชื่อดาวฤกษ์ นอกเหนือจากชื่อสามัญ เช่น ดาวรวงข้าว ดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ในท้องฟ้ามีชื่อเรียกตามระบบการเรียกชื่อดาวที่พบบ่อยอยู่สองระบบ คือ ใช้อักษรกรีกตามด้วยชื่อกลุ่มดาว และระบบการเรียกที่ขึ้นต้นด้วยตัวเลขแล้วตามด้วยกลุ่มดาว
กลุ่มดาว คือ กลุ่มของดาวฤกษ์ที่สามารถเชื่อมกันเป็นรูปต่างๆ ตามแต่จินตนาการในอวกาศสามมิติ ส่วนใหญ่แล้วดาวฤกษ์ในกลุ่มดาวเดียวกันที่เราเห็นอยู่ใกล้กันบนทรงกลมฟ้า ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันและห่างไกลกันมากในอวกาศ กลุ่มดาวอย่างไม่เป็นทางการที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง แต่ไม่ได้รับการรับรองโดยนักดาราศาสตร์หรือสหพันธ์ดาราศาสตร์สากล เรียกว่าดาวเรียงเด่น กลุ่มดาวจากราศี หมายถึง กลุ่มดาวฤกษ์จำนวน 12 กลุ่มที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์ออกไป ซึ่งเมื่อมองจากโลกจะเห็นกลุ่มดาวเหล่านี้ปรากฏแตกต่างกันไปตามช่วงระยะเวลาของเดือน ซึ่งมนุษย์ในสมัยโบราณก็จินตนาการรูปร่างของกลุ่มดาวเป็นสิ่งต่างๆ ต่อมามนุษย์ได้แบ่งกลุ่มดาวฤกษ์ที่อยู่ตามแนวทางเดินของดวงอาทิตย์ ที่เรียกว่าเส้นสุริยวิถี ออกเป็น 12 กลุ่ม จริงๆ แล้ว กลุ่มดาวดังกล่าวไม่ได้อยู่บนแนวเส้นสุริยวิถีพอดี แต่จะอยู่ในช่วงแถบกว้างประมาณ 18 องศา ผ่านแนวสุริยวิถี โดยมี 12 กลุ่มดาวแต่ละกลุ่มดาวห่างกันประมาณ 30 องศา
เครื่องหมายของจักรราศีกำหนดเป็นสัญลักษณ์สากลที่ใช้กันทั่วไปทางดาราศาสตร์
กลุ่มดาวแกะ เป็นกลุ่มดาวทางซีกฟ้าด้านเหนือ อยู่ถัดจากกลุ่มดาวปลาไปทางทิศตะวันออก ดวงอาทิตย์จะผ่านกลุ่มดาวแกะระหว่างวันที่ 19 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม กลุ่มดาวแกะประกอบด้วยดาวฤกษ์ 4 ดวงเป็นอย่างน้อย โดย 3 ดวงแรกเป็นส่วนของหัวแกะ เป็นดาวฤกษ์สีเหลือง มีความสว่าง 2.00 อยู่ห่างจากโลกประมาณ 66 ปีแสง และอีกหนึ่งดวงเป็นสะโพกของแกะ กลุ่มดาวแกะจะขึ้นทางจุดทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือเล็กน้อย ประมาณ 22.5 องศา และจะปรากฏบนท้องฟ้านานวันละ 12 ชั่วโมง กลุ่มดาววัว เป็นกลุ่มดาวที่สังเกตเห็นได้ง่าย มีดาวฤกษ์เรียงกันเป็นรูปตัววีอย่างน้อย 9 ดวง เป็นกลุ่มดาวทางฟ้าซีกเหนือ โดยจะปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางทิศเหนือ คนไทยโบราณเรียกกลุ่มดาวนี้ว่า ดาวไม้ค้ำเกวียน หรือดาวธง ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาววัวระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 21 มิถุนายน ในกลุ่มดาววัวจะมีดาวฤกษ์สีส้มแดง สว่างที่สุดอยู่หนึ่งดวงเป็นตาขวาของวัว ชื่อว่าดาวอัลดิบาแรน หรือดาวโรหินี ความสว่าง 0.85 มีความหมายว่าผู้ติดตาม เพราะดาวดวงนี้อยู่หลังกลุ่มดาวลูกไก่ห่างไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มดาวคนคู่ เป็นกลุ่มดาวอันดับที่ 3 ของกลุ่มดาวจักรราศี เนื่องจากเป็นกลุ่มดาวที่อยู่ในแถบสุริยวิถี อยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของกลุ่มดาวนายพราน โดยมีดาวฤกษ์สุกสว่างที่สังเกตง่าย และอยู่ใกล้กันสองดวง คือ ดาวคลัสเตอร์และดาวพอลลักซ์ อยู่บนทางช้างเผือก ส่วนคนไทยเห็นกลุ่มดาวคนคู่เรียงกันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า คล้ายโลงศพ จึงเรียกชื่อกลุ่มดาวนี้ว่ากลุ่มดาวโลงศพ และเห็นดาวสามดวงที่อยู่ตรงข้างโลงศพ เหมือนนกกาที่มาเกาะโลงอยู่ แล้วเรียกกลุ่มดาวดังกล่าวว่ากลุ่มดาวกา เราสามารถเห็นกลุ่มดาวคนคู่ขึ้นไปสูงสุดกลางท้องฟ้าราวเที่ยงคืนของเดือนมกรา กลุ่มดาวปู เป็นกลุ่มดาวที่มีความสว่างน้อยที่สุดในกลุ่มดาวจักรราศี ซึ่งไม่มีดาวดวงใดอยู่ในกลุ่มเลย ที่มีความสว่างน้อยกว่า 4.0 กลุ่มดาวปูอยู่ระหว่างกลุ่มดาวคนคู่และกลุ่มดาวสิงโต โดยกลุ่มดาวปูจะขึ้นไปสูงสุดกลางท้องฟ้า ประมาณเที่ยงคืนของปลายเดือนมกราและต้นเดือนกุมภาพันธ์ กลุ่มดาวสิงโต ประกอบด้วยดาวฤกษ์อย่างน้อย 9 ดวง ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาวราศีสิงห์ ระหว่างวันที่ 11 สิงหาคม ถึง 17 กันยายน เป็นกลุ่มดาวที่สังเกตได้ง่ายบนฟ้า เพราะมีดาวฤกษ์ดวงใหญ่สีน้ำเงินขาวสว่างที่สุดในกลุ่มดาวนี้ 1 ดวง อยู่ตรงบริเวณหน้าอกของสิงโต เรียกว่าดาวเลกิวลุส หรือดาวหัวใจสิงห์ มีความสว่างถึง 1.35 และตรงปลายหางของสิงโต จะมีดาวฤกษ์สว่างสีขาวอีกหนึ่งดวง เรียกว่า ดาวหางสิงห์ มีความสว่าง 2.14 ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ดวงจันทร์จะปรากฏเต็มดวงบริเวณหัวของสิงโต เรียกว่า มาฆฤกษ์ กลุ่มดาวหญิงสาวพรหมจารี เป็นกลุ่มดาวจากราศีที่ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ผ่านระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน ถือว่าเป็นกลุ่มดาวจากราศีที่ดวงอาทิตย์ใช้เวลาเคลื่อนที่ผ่านนานที่สุด คือ 46 วัน รองลงมาคือกลุ่มดาววัว 39 วัน ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์เรียงตัวกันอย่างน้อย 11 ดวง มีกลุ่มดาวที่สว่างมากอยู่ 6 ดวง เรียงกันเป็นรูปตัววาย ดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดคือดาวสไปก้า เป็นดาวฤกษ์สีขาวเหลือง หมายถึงรวงข้าวสาลีที่หญิงสาวถือไว้ในมือซ้าย มีความสว่าง 0.97 และอยู่ใต้เส้นสุริยวิถีเล็กน้อย กลุ่มดาวหญิงสาวอยู่ทางซีกฟ้าใต้ มีดาวฤกษ์สุกสว่างคือดาวรวงข้าว เป็นดาวฤกษ์ที่เห็นได้เด่นชัดและหาได้ง่าย กลุ่มดาวคันชั่ง เป็นกลุ่มดาวที่เป็นสิ่งของกลุ่มดาวเดียวในกลุ่มดาวจากราศี เป็นกลุ่มดาวซีกฟ้าใต้ อยู่ถัดจากหัวแมงป่องไปทางทิศตะวันตก ประกอบด้วยดาวฤกษ์แสงริบหรี่อย่างน้อย 6 ดวง เรียงกันคล้ายว่าปักเป้า ดวงอาทิตย์จะผ่านกลุ่มดาวคันชั่งระหว่างวันที่ 1 ถึง 21 พฤศจิกายน มองเห็นได้ไม่ชัดเจนบนท้องฟ้า ต้องใช้กลุ่มดาวแมงป่องหรือกลุ่มดาวรวงข้าวช่วยในการค้นหา ซึ่งสามารถเห็นกลุ่มดาวคันชั่งได้ตลอดคืนในเดือนพฤศจิกายน กลุ่มดาวแมงป่อง ปรากฏอยู่ทางทิศตะวันตกของกลุ่มดาวคนยิงธนู เป็นกลุ่มดาวทางซีกฟ้าด้านใต้ ซึ่งดวงอาทิตย์จะโคจรผ่านระหว่างวันที่ 23 ถึง 30 พฤศจิกายน กลุ่มดาวแมงป่องประกอบไปด้วยดาวฤกษ์อย่างน้อย 15 ดวง โดยดวงที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือ กลุ่มดาวฤกษ์สีแดง ชื่อแอนทาเรส แปลว่าคู่แข่งของดาวอังคาร เป็นดาวแปรแสงแฝดคู่ขนาดยักษ์ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 700 เท่าของดวงอาทิตย์ คนไทยเรียกดาวดวงนี้ว่า ดาวปาริชาติ กลุ่มดาวแมงป่อง เป็นกลุ่มดาวที่มีดาวฤกษ์เรียงตัวปรากฏเป็นรูปแมงป่องอย่างชัดเจนมาก ปรากฏอยู่ทางทิศตะวันตกของกลุ่มดาวคนยิงธนู ทางซีกฟ้าด้านใต้ และเป็นกลุ่มดาวแนวกาแล็กซีทางช้างเผือก กลุ่มดาวคนยิงธนู อยู่ถัดจากกลุ่มดาวแมงป่องไปทางทิศตะวันออก ประกอบด้วยดาวฤกษ์เรียงกันอย่างน้อย 8 ดวง คล้ายกับกาต้มน้ำ ไม่มีดาวดวงใดเด่นมากนัก ดวงอาทิตย์จะโคจรผ่านกลุ่มดาวคนยิงธนู ระหว่างวันที่ 19 ธันวาคม ถึง 21 มกราคม ซึ่งกลุ่มดาวคนยิงธนู เป็นกลุ่มดาวที่อยู่ใจกลางทางช้างเผือก โดยกลุ่มดาวคนยิงธนูจะเป็นรูปสัตว์ในเทพนิยาย เป็นครึ่งม้าครึ่งคน เหมือนกลุ่มดาวม้าครึ่งคน เพียงแต่คนยิงธนูเป็นนายพราน จึงมักจะสับสนกันบ่อย กลุ่มดาวคนยิงธนูจะหันปลายธนูไปทางกลุ่มดาวแมงป่อง โดยจะขึ้นไปสูงสุดกลางท้องฟ้า ประมาณเที่ยงคืนของต้นเดือนกรกฎาคม กลุ่มดาวมกรหรือกลุ่มดาวแพะทะเล เป็นกลุ่มดาวจากราศีที่อยู่ถัดจากกลุ่มดาวคนยิงธนู ไปทางทิศตะวันออก ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์เรียงตัวกันอย่างน้อย 9 ดวง เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านโค้ง มองเห็นได้ไม่ชัดเจน ดวงอาทิตย์จะโคจรผ่านกลุ่มดาวมกรระหว่างวันที่ 21 มกราคม ถึง 16 กุมภาพันธ์ กลุ่มดาวมกรจะอยู่เหนือขอบฟ้า ตั้งแต่ขึ้นถึงลับขอบฟ้า นานประมาณ 10 ชั่วโมง กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ เป็นกลุ่มดาวจากราศีที่อยู่ทางซีกฟ้าด้านใต้ อยู่ถัดจากกลุ่มดาวมกรไปทางทิศตะวันออก ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์แสงริบหรี่อย่างน้อย 13 ดวง มองเห็นได้ไม่ชัดเจนนัก ดวงอาทิตย์จะผ่านกลุ่มดาวนี้ระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ปรากฏอยู่บนท้องฟ้านานประมาณ 10 ชั่วโมง กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ เป็นกลุ่มดาวอันดับที่ 11 ของกลุ่มดาวจากราศี เป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างหายาก เนื่องจากไม่มีดาวฤกษ์ดวงใดในกลุ่มที่มีความสว่างปรากฏสว่างกว่า 2.9 เลย คนโบราณเห็นเป็นรูปคนแบกหม้อน้ำกำลังเทน้ำลงแม่น้ำ กลุ่มดาวปลาคู่ เป็นกลุ่มดาวที่อยู่ทางเหนือของเส้นศูนย์สูตรฟ้า ปลาตัวหนึ่งอยู่ถัดจากสี่เหลี่ยมของกลุ่มดาวม้ามีปีกไปทางใต้ อีกตัวหนึ่งอยู่ถัดไปทางทิศตะวันออก ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์แสงริบหรี่อย่างน้อย 15 ดวง ดวงที่ 1 ถึง 6 เป็นปลาตัวแรก และดาวที่ 14 ถึง 15 เป็นปลาตัวที่สอง ดวงอาทิตย์จะผ่านกลุ่มดาวนี้ระหว่างวันที่ 13 มีนาคม ถึง 19 เมษายน ดวงอาทิตย์จะอยู่บนเส้นศูนย์สูตรฟ้าในวันที่ 21 มีนาคม ซึ่งอยู่ในกลุ่มดาวปลาคู่ วันนี้จะเป็นวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นตรงจุดตะวันออกพอดี และตรงจุดตะวันตก กลุ่มดาวในฤดูต่างๆ กลุ่มดาวในฤดูหนาว ช่วงระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึง 20 มีนาคม เป็นช่วงฤดูหนาวสำหรับประเทศต่างๆ ที่อยู่ในเขตอบอุ่นในซีกโลกภาคเหนือ ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นฤดูหนาวของประเทศไทยด้วย ในวันที่ 22 ธันวาคม บริเวณกลุ่มดาวราศีธนู บางแห่งเรียกว่ากลุ่มดาวคนยิงธนู ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่ทางใต้สุด ดังนั้นในช่วงเริ่มแรกฤดูหนาว ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางใต้ และตกในทิศตะวันตกเฉียงไปทางใต้เช่นกัน ช่วงดังกล่าวกลางคืนจะยาว แต่เวลากลางวันจะสั้น เนื่องจากช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์อยู่เหนือขอบฟ้าสั้น กลุ่มดาวฤดูร้อนหรือฤดูใบไม้ผลิ ช่วงระหว่างวันที่ 21 มีนาคม 21 มิถุนายน นับเป็นฤดูใบไม้ผลิสำหรับประเทศต่างๆ ที่อยู่ในเขตอบอุ่นในซีกโลกภาคเหนือ ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นฤดูร้อนในประเทศไทย ในวันที่ 21 มีนาคม บริเวณกลุ่มดาวราศีมีน ซึ่งในวันดังกล่าวนี้ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกพอดี ช่วงเวลาดังกล่าวกลางวันกับกลางคืนจะเท่ากันพอดี กลุ่มดาวในฤดูฝน ฤดูร้อนสำหรับประเทศต่างๆ ที่อยู่ในเขตอบอุ่นในซีกโลกภาคเหนือ อยู่ระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 22 กันยายน ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวประเทศไทยจะอยู่ในช่วงฤดูฝน ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่เหมาะสำหรับการดูดาวในประเทศไทย ในวันที่ 22 มิถุนายน บริเวณกลุ่มดาวราศีมีถุน ซึ่งในวันดังกล่าวนี้ดวงอาทิตย์จะขึ้นในทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือ และตกในทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือเช่นกัน ช่วงเวลาดังกล่าวกลางวันจะยาวที่สุดและกลางคืนจะสั้นที่สุด กลุ่มดาวในฤดูใบไม้ร่วงหรือปลายฝนต้นหนาว ฤดูใบไม้ร่วงสำหรับประเทศต่างๆ ในเขตอบอุ่นในซีกโลกภาคเหนือ อยู่ระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึง 21 ธันวาคม ซึ่งในประเทศไทยจะเป็นช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว วันที่ 23 กันยายน บริเวณกลุ่มดาวราศีกันย์ ช่วงเวลานี้กลางวันจะเท่ากับกลางคืน และหลังจากนั้นกลางคืนจะเริ่มยาว ส่วนกลางวันจะเริ่มสั้นลงตามลำดับ